สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการเจาะลึกขายตรงนะครับเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กรณีคดีเก่าๆนะครับที่เกิดขึ้นกรณีเรื่องธุรกิจแชร์ลูกโซ่ต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้นะครับทางกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ก็เพิ่งได้รับเอกสารฉบับหนึ่งนะครับจากทาง สำนักคดีอาญาพิเศษหนึ่งนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะครับก็มีการส่งข้อความ นะครับส่ง เอกสารมานะครับเพื่อ ขอความร่วมมือนะครับในการที่จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับกรณีของบริษัทขายตรงบางแห่ง นะครับซึ่งถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับในลักษณะที่ ทำธุรกิจเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ ตรงนี้ก็มีการพูดถึงนะครับกรณีของ บริษัทยิ้มยิ้ม อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ ซึ่งก็มีการเขียนเอาไว้ว่ามีพฤติการนะครับระดมทุนคล้ายแชร์ลูกโซ่เข้าข่ายการกระทำความผิด ตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงิน อันเป็นการฉ้อโกงประชาชนพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เรื่องนี้จริงๆเราก็พยายามไปสืบค้นมานะครับก็จะว่าไปก็ถือว่า เป็นเหตุการณ์ซึ่งผ่านมาไม่นานนักนะครับก็คือประมาณช่วง ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับที่ เริ่มมี ประชาชน ที่ได้รับความเสียหายนะครับเข้าไปร้องเรียนกับ ดี เอส ไอ นะครับหรือทางหน่วยงานที่ดูแลกำกับเรื่องธุรกิจเงินนอกระบบต่างๆนะครับ อันนี้ก็เราก็เลยไปเช็คย้อนหลังดูก็มีข้อมูลนะครับรายละเอียดพอสมควรนะครับกรณีของบริษัทยิ้มยิ้มอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ ถึงวันนี้นะครับเรื่องคดีความนะครับทาง ดี เอส ไอ เขาก็แจ้งว่า อยู่ในการดำเนินการยื่นนะครับ ข้อกล่าวหาต่างๆนะครับไปยังอัยการนะครับก็อยู่ในขั้นตอนซึ่งเข้าใจว่าในอีกไม่ช้าไม่นานก็คง สู่การพิจารณาของศาลนะครับ บริษัทยิ้มยิ้มนี้เท่าที่เราตรวจสอบดูนะครับก็มี หนังสือเตือนนะครับออกมาหลายจังหวัดทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้นะครับก็มีทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่านะครับก็มีการออกหนังสือแจ้งเตือนประชาชนนะครับแล้วก็ผู้เสียหายที่หลงเชื่อที่เข้าไปเป็นสมาชิกเครือข่าย หรือร่วมร่วมลงทุนกับบริษัทยิ้มยิ้มอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ ซึ่งบริษัทนี้นะครับชื่อเดิมก็คือ บริษัทเบสโบรกเกอร์เซอร์วิสนะครับมีพฤติกรรมเข้าข่ายการกระทำความผิด ตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับอันนี้ก็มีการดำเนินคดีนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนว่าอาจจะมีคนที่เข้าใจว่ากิจการนี้ยังถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ยังมีการ เขาเรียกว่าเชื้อเชิญเข้าไปร่วมธุรกิจอยู่อะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเตือนกันไปนะครับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับซึ่งบริษัทนี้ก็รูปแบบนะครับเขาก็จะเป็น ธุรกิจนะครับที่เดิมเขาเรียกว่าชื่อบริษัท Best Broker Service นะครับมีวัตถุประสงค์สามสิบข้อนะครับประกอบธุรกิจตัวแทนนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์รถยนต์นะครับจักรยานยนต์ ก๊าซหุงต้มยางพารา ปุ๋ยและงานบริการด้านการสื่อสารงานบันเทิงเป็นต้นนะครับกรรมการก็จะมีหนึ่งท่านก็คือ คุณลพิษดวนใหญ่นะครับซึ่งมีอำนาจการตัดสินใจลงนามแทนนิติบุคคลนะครับ บริษัทนี้นะครับไม่มีการขออนุญาตหรือจดทะเบียนประกอบธุรกิจขายตรงแต่อย่างใดแต่ก็อาศัยการระดมทุนด้วยวิธีการสร้างเครือข่าย นะครับผู้สมัครจ่ายค่าสมาชิกหัวละ สามพัน นะครับเพื่อให้ได้สิทธิ์การร่วมทำธุรกิจแล้วก็ได้รหัสเป็นสมาชิกของตนเอง สามารถจะตั้งขยายเครือข่ายนะครับเป็นของตัวเองนะครับโดยหาสมาชิกใหม่ได้ เจ้าก็จะได้ผลตอบแทนเป็นค่าแนะนำรายละหนึ่งร้อยบาทนะครับไม่เกินสิบชั้นชั้นละไม่เกินห้า ห้าราย ต่อรหัสนะครับ ภายในหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งวงรอบนะครับอันนี้ก็เป็นแผนการนะครับทางการตลาดซึ่ง มีการทำกันมาตั้งแต่ต้นนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ เกิดปัญหานะครับเพราะฉะนั้น จุดจบของแชร์ลูกโซ่นะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีว่า ถ้าตราบใดยังไม่มีคนร้องเรียนหรือเกิดความเสียหายเกิดขึ้น หลายๆคนก็ยังคิดว่าเออกิจการนี้ถูกต้องตามกฎหมายอยู่นะครับเพราะว่า มีการจ่ายเงินตรงตามเวลานะครับ ตรงตามที่กำหนดกฎเอาไว้กฎเกณฑ์เอาไว้อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีการร้องเรียนเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับตรงนี้จะเป็นสัญญาณนะครับว่าไอ้สิ่งที่ทำมานะครับหรือการเข้าไปร่วมลงทุนกับกิจการเหล่านี้นะครับ มันก็จะเกิดผลนะครับที่ฟ้องออกมาจากความเสียหายจากคน ที่เข้าไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ไม่สามารถรับผลประโยชน์ตามที่ตกลงกันได้นะครับอันนี้มีการร้องเรียนกันเยอะนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เท่าที่เราตรวจสอบดูนะครับก็มีคุณฐานวัฒน์นิติชัยโรจน์อายุห้าสิบห้าปีนะครับเจ้าของร้านเฮงเจริญเต็นท์ก็มีการเข้าไปร้องเรียนนะครับในจังหวัด ศรีสะเกษนะครับรวมแล้วก็มีหลายคนห้าสิบกว่าคนนะครับ แล้วก็มีกรณีของ อื่นๆอีกนะครับดูแล้วก็จะมี คนที่เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเกินสิบคนขึ้นไปแน่นอนมันก็เข้าเข้าเข้าหลักเกณฑ์นะครับ เรื่องของการฉ้อโกงประชาชนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เป็นประเด็นนะครับต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมานะครับซึ่งวันนี้ ดี เอส ไอ ก็ยังไม่ได้หยุดดำเนินคดีนะครับเพราะว่าคดีเหล่านี้มันจะเป็นคดีซึ่ง อาจจะต้องนะครับสาวลึกลงไปในเรื่องของ เรื่องของคนที่เกี่ยวข้องนะครับรวมไปถึงความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นความเสียหายจะหยุดนะครับจะทราบเมื่อไหร่ก็ ต่อเมื่อนะครับ ไม่มีประชาชนที่เสียหายนะครับเข้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เอามาฝากประชาสัมพันธ์กับประชาชนนะครับที่ บางท่านอาจจะเข้าไปร่วมกิจกรรมและอาจจะได้รับความเสียหายต่างๆก็ อาจจะไปรักษาสิทธิ์ของท่านในการฟ้องร้องดำเนินคดีเพื่อ รออนาคตนะครับว่าถ้าเกิดมีการอายัดทรัพย์หรือมีการนำทรัพย์สินที่บริษัทพอมีอยู่นะครับมาลบล้างหรือชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนก็อาจจะทำให้ท่านที่เสียหายนะครับก็อาจจะเสียหายน้อยลงนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์นะครับก็ได้รับทราบนะครับรับแจ้งจากทาง ดี เอส ไอ เพื่อเพื่อขอความร่วมมือนะครับกับคดี เกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่นะครับ ซึ่งเข้าใจว่าคงจะไม่เฉพาะกรณีของยิ้มยิ้มอินเตอร์เท่านั้น นะครับเวลานี้เครือข่ายในการที่จะเข้าเฝ้าระวังธุรกิจนอกระบบหรือธุรกิจขายตรงนอกรีดต่างๆนะครับ นอกเหนือจากความร่วมมือนะครับการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐสี่องค์กรหลักนะครับ ทั้ง ดี เอส ไอ สคบนะครับ กองตรวจกองป้องปรามการเงินนอกระบบกระทรวงการคลังนะครับบก.ปคบนะครับกองปราบที่คุ้มครองผู้บริโภคนะครับหรือแม้กระทั่ง หน่วยงานที่กำกับดูแลเรื่องสื่อกสทช.ก็ดี อย.อะไรต่างๆตัวนี้นะครับ มีการบูรณาการร่วมกันในการที่จะให้ความร่วมมือในการพิจารณาคดีว่าเข้าหลักเกณฑ์ในการที่ มีการฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่นะครับ ในเวลาเดียวกันทางภาครัฐเองเวลานี้เท่าที่เราติดตามมาก็จะเห็นว่าก็พยายามจะให้ใช้สื่อนะครับเป็นเครือข่ายอีกด้านหนึ่งในการเฝ้าระวังเนื่องจากว่าทางสคบเองนะครับก็มีข้อจำกัดเรื่องบุคลากรนะครับรวมทั้งการที่จะเข้าไปสืบค้นนะครับเหตุการณ์ในลักษณะซึ่ง ดูจะหมิ่นเหม่กับกฎหมายตรงนี้นะครับเราก็จะช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงนะครับในการเฝ้าระวังเพื่อ นำเสนอเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ส่งไปยังหน่วยงานที่มีอำนาจการตัดสินใจในการพิจารณาว่าเข้าหลักเกณฑ์เข้าหลักเกณฑ์หรือเข้าหลักในการที่ฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความร่วมมือนะครับที่ทางทางสื่อในส่วนที่ของเราก็เป็นทั้งสิ่งพิมพ์ทั้งทีวีนะครับเราก็ ยังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่นะครับก็เป็นเรื่องซึ่งซึ่งก็จะต้องดูกันเป็นกรณีไปนะครับทีนี้มาดูติดตามเรื่องของ ความเคลื่อนไหวนะครับในแวดวงธุรกิจ ธุรกิจขายตรงวันนี้ก็จะเห็นว่าต้นปีก็เริ่มมีการออกข่าวแถลงข่าวนะครับชี้แจงนำเสนอแผนงานต่างๆออกมามากมายหลายกิจการทีเดียวนะครับ ซึ่ง ที่เราพอจะ เห็นนะครับเวลานี้ก็จะมีของกรณี บริษัทจัดมินนะครับ ก็มีการแจ้งนะครับประชาสัมพันธ์ข่าวเกี่ยวกับเรื่องกรณีการเปลี่ยนแปลงชื่อนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงจากจัสมินนะครับมาเป็น บริษัทคัดสรร อินโนเทคนะครับแล้วก็มีการชูจุดขายธุรกิจในโลกออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยการเสริมสินค้าใหม่นะครับที่เป็นสเต็มเซลล์พืชนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับเพื่อ ออกมาลุยในตลาดเครือข่ายนะครับในช่วง ตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีการกำหนดเป้าเอาไว้ พอ ที่จะเป็นไปได้นะครับก็คืออยู่ที่ระดับสองร้อยล้านบาทนะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัวประธานบริหารคุณวิวิชัยนำนำทรัพย์เจริญนะครับ ก็มีการเปิดเผยว่าการเกิดขึ้นของธุรกิจขายตรง ในนามของคัดสรรอินโนเทคนั้นเกิดจากการที่บริษัทจะต้องแก้ไขข้อจำกัดของบริษัทเดิมที่ชื่อจัสมินใหม่ซึ่ง ยังไม่สามารถนำพาจัสมินให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจขายตรงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนในลักษณะถ้าว่าเป็นชื่อคนนะครับเหมือนก็เหมือนกับว่า ชื่อเดิมนี่มันทำอะไรมันก็ไม่ประสบความสำเร็จติดติดขัดขัดนะครับอาจจะไม่ถูกโฉลกเพราะฉะนั้นอาจจะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดก็ได้นะครับในการที่เปลี่ยนแปลงชื่อจาก จัสมินนะครับมาเป็นคัดสรรอินโนเทคนะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสเรื่องการเปลี่ยนชื่อเราจะเห็นว่าทั้งดาราศิลปินอะไรต่างๆมีชื่อแปลกๆออกมาเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่บริษัทเขาก็มองว่า สาเหตุที่ทำให้บริษัทเดิมไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับส่วนหนึ่งนะครับเขาก็มองว่าเป็นเรื่องของ ศักยภาพของทีมงานนะครับแผนการตลาด ทำให้แม่ทีมเริ่มไหลออกนะครับไปสู่องค์กรอื่นอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เลยส่งผลทำให้บริษัท จึงได้คิดที่จะพลิกโฉมธุรกิจใหม่ทั้งหมดนะครับพร้อมกับการแก้ไขบางจุดซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อน จึงได้มีการต่อแต่งก่อตั้ง บริษัทคัดสรรอินโนเทคขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ถือว่าแยกนิติบุคคลนะครับตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาเลยนะครับโดยจะเป็นรูปแบบการดำเนินธุรกิจขายตรงออนไลน์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสินค้าก็เป็น ที่เป็นตัวชูธงนะครับของบริษัทก็จะเป็นไฟโตเอซี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตระกูลสเต็มเซลล์ที่สกัดจากพืชนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์รายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของบริษัทขายตรงในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เราจะมาคุยกันต่อตอนนี้เราพักสักครู่นะครับ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด